สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนแน่นอนครับผมกล้าการันตีเลยว่าการแสดงพิเศษชุดต่อไปนี้อาจกลายเป็นการเปลี่ยนชีวิตใครหลายคนเลยทีเดียวครับเพราะหลังจากวินาทีนี้เป็นต้นไปคุณผู้ชมอาจต้องทำความเข้าใจและให้คำจำกัดความคำว่าเวทมนต์และมายากลสมัยนะครับหรือว่าอย่างน้อยก็อาจจะเปลี่ยนทัศนคติของเราได้บ้างนะครับขอเสียงปรบมือให้คุณเจมี่อาเลนและเดวิดเพนแชมป์มายากลจากอังกฤษ ครับทั้งสองท่านนี้จะมาแสดงมายากลในแบบที่คุณผู้ชมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนและห้ามกระพริบตาเด็ดขาดครับไม่มีการใช้ตัวแสดงแทนไม่มีอุปกรณ์ช่วยอื่นนอกเหนือจากสิ่งที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะครับและเพื่อเป็นการยืนยันว่ามายากลครั้งนี้จะไม่มีการโกงหรือหลอกลวงแต่อย่างใดผมอยากได้อาสาสมัครหน่อยครับจากในห้องส่งนี่แหละแต่ว่าผมจะขอใช้วิธีนี้กันแล้วกันนะครับผมจะสุ่มโยนบอลขึ้นไปใครรับได้ก็ขอความร่วมมือเดินลงมาด้านล่างนี้นะครับเอาละครับผมจะโยนละเอาโยนละอ่ะ โทษทีครับโทษทีโดนหัวใครหรือว่าโดนแว่นตาใครหรือเปล่า อ่ะขอโทษทีนะครับครับอ่ะขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณเชิญครับเชิญเชิญทางด้านนี้เลยครับเดินตามมาทางด้านนี้เลยครับ เอาละครับ ตั้งแถวแล้วก็จับมือต่อกันให้เป็นวงกลมล้อมรอบเลยนะครับและพอเสร็จแล้วทีมงานของเราจะแจกผ้าปิดตาให้กับทุกคนนะครับ ขอความร่วมมือให้ใส่ด้วยนะครับขอเวลาสักครู่หนึ่งก็แล้วกันนะครับขอแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองครับไม่นานครับ
จริงๆฉันว่าก็ใช้ได้แล้วนะคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วไปต่อได้เลยค่ะคุณโบนิ่ง
<laughs> ไม่ต้องเขินนะครับจับมือกันไว้ให้แน่นๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับว่าต้องปิดตาให้สนิทด้วย โอเคเยี่ยมมากครับงั้นขอมอบหน้าที่ให้กับนักมายากลทั้งสองท่านได้เลยครับเชิญเลยครับ
ทุกทุกท่านครับ จับมือกันให้แน่นๆนะครับอย่าให้วงแตกเด็ดขาดเลยนะครับเอาละครับแล้วคอยดูให้ดี
ขอให้ทุกท่านจับตาดูให้ดีครับ
แม่ ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะง่ายขนาดนี้ครับขอย้ำครับว่านี่คือเรื่องจริงครับเฮลิคอปเตอร์ด้านหลังเป็นของจริงเห็นชัดเลยว่าไม่มีการนำอุปกรณ์เสริมอื่นเข้ามาช่วยเลยด้วยครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเจมี่อาเลนและคุณเดวิดเพนด้วยครับคุณอริชมัน
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมาเสกอะไรให้เราได้ดูหรือเปล่าหรือว่าจะมาเล่นกลพิสดารอะไรแต่ที่แน่ๆฉันมั่นใจว่าเวทมนต์ของเขาจะต้องเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์แน่นอน
แน่นอนครับคุณอริชมันเวทมนต์กับวิทยาศาสตร์มีความเกี่ยวข้องกันอยู่เสมอครับคุณผู้ชมอย่ากระพริบตาหรือว่าลุกไปไหนอย่างเด็ดขาดเลยนะครับในตอนนี้เพราะว่าผมจะเสกเฮลิคอปเตอร์มาตั้งไว้ตรงนี้ให้ทุกคนได้เห็นกันเป็นขวัญตาครับ ไม่มีผู้ช่วยไม่มีประตูลับจากพื้นไม่มีการปิดม่านหรือว่าอะไรทั้งนั้นนอกจากสองมือของผมเท่านั้นเองครับและจะไม่มีอะไรบินผ่านมาทางด้านบนด้วยแต่เดี๋ยวก่อนครับขอเงียบนิดนึง เราจะได้เช็คกันว่ามีเสียงเครื่องบินแถวนี้หรือเปล่ามันก็ไม่มีใช่ไหมล่ะครับแล้วก็ไม่เห็นมีเครื่องปล่อยเลเซอร์หรือว่า คอมพิวเตอร์ตั้งอยู่ตรงไหนเลยหรือว่าจะมีซูเปอร์แมนมาช่วยผมมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับจริงไหมล่ะผมไม่มีอะไรเลยครับนอกจากเจ้าเครื่องนี้เท่านั้น เขาบอกผมว่าเป็นรีโมทไหนลองเปิดดูสิแล้วไงต่อเอาบิดแบบนี้ตั้งไว้ที่เลขสามแล้วก็ ถือเอาไว้แบบนี้ แล้วหลังจากนั้นก็กดปุ่มสีแดง แล้วก็เลื่อนปุ่มมาทางนี้ โอ้ย ฮ่า สุดยอดเลย ครับ ดูนี่สิครับขอไปดูใกล้ๆหน่อย ไม่อยากจะเชื่อไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆเฮลิคอปเตอร์จริงๆด้วยแหม่สีเหลืองอีกต่างหากครับโอ้โหสุดยอดผมนี่เก่งสุดๆเลยใช่ไหมเล่าแหม่ครับขอบคุณครับขอบคุณมากเลยตอนนี้ทุกคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าผมทำได้ยังไงไม่ต้องห่วงครับผมมีตัวเลือกมาให้ทายกันสามข้อครับให้ทุกคนลองวิเคราะห์ดูซิว่าข้อไหนน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดครับ จะเป็นไปได้ไหมครับว่าอันที่จริงไม่มีเฮลิคอปเตอร์ตั้งอยู่ตรงนี้แต่นี่คือภาพสะท้อนจากกระจกขนาดมหึมาที่ผมวางตำแหน่งเฮลิคอปเตอร์ให้ตรงกับเวทีพอดีหรือว่าอาจจะมีทีมงานซ่อนอยู่ในมุมมืดแล้วใช้อุปกรณ์พิเศษขนเครื่องบินมาวางในจังหวะที่ผมแกล้งถือรีโมทมาบังไว้ที่หน้าจอหรือผมอาจใช้มายากลย่อส่วนวัตถุก่อนนำมาขยายออกภายในชั่วพริบตากันแน่ครับข้อไหนจะเป็นข้อที่ถูกต้องลองคิดวิเคราะห์ดูนะครับคุณอริชมัน
อืม น่าสนใจมากเลยนะคะคำถามมีอยู่ว่า คุณโบนิ่งนำเฮลิคอปเตอร์ออกมาได้อย่างไรนะคะข้อหนึ่ง ใช้กระจกขนาดยักษ์ ข้อสองใช้เครนขนาดใหญ่ หรือว่าจะเป็นข้อสามมายากลย่อส่วนวัตถุค่ะ ฉันแอบเห็นทีมชายซุบซิบกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ได้คำตอบแล้วหรือยังคะว่าน่าจะเป็นข้อไหนกันคะอืม
อืม
คะ
อยากรู้จริงๆเหรอครับว่าเราคิดอะไรอยู่
มันก็แน่อยู่แล้วสิคะ
เออคือเราคิดว่า
เธอเหมือนแม่ผมเลยนะเนี่ย
เออใช้เครนไม่น่าใช่นะ ไม่น่าจะทันนะนะ
คือพวกเราเนี่ยแน่ใจว่าไม่น่าใช่ข้อสองอย่างแน่นอนเลยนะครับ
อ่าฮะแล้วว่าไงคะ
ไม่น่าใช่นะ
อืมตัดทิ้งไปเลยข้อนี้ผมคิดว่าข้อสามน่าจะเป็นไปได้
ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับ
มาคุสอะคิดยังไงฮะ
ใช่ข้อนี้แหละ
เออ ก็ข้อนี้แหละ
ข้อนี้แหละตอบไปเถอะนะ
ก็ตามนั้นก็ได้
อืม
เสียงข้าง
ก็คง
เอาเอาเลย
ค่ะ
มากว่าตาม
ต้องเป็นแบบนั้น
สรุปว่าไง
นั้นเนี่ย
แล้วล่ะครับ
ดีคะ
ตอบว่ากระจกแล้วกันครับ
เออ เอาไงแน่
อ๋อกระจก
ใช่ใช่
ล่ะเนี่ย
เหรอคะ
เอาเลย นั่นสิ
ค่ะหมายความว่าเชื่อในเวทมนต์ของกระจกอย่างนั้น
ครับ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ครับกระจกวิเศษบอกฉันที
ได้ค่ะ
ใช่ใช่
ใครขี้เหร่ที่สุดผมนี่เอง
เออกระจกวิเศษไง
ค่ะเป็นการเดาที่มีหลักการดีจริงๆเลยนะคะ ตกลงเลือกข้อหนึ่งนะคะจะมาขอเปลี่ยนใจที่หลังไม่ได้แล้วนะคะโอเคนะคะทางนี้แล้วค่ะคิดว่าไงสาวๆ
อืมเออ
เชิญเลยนะคะ
เราคุยกันแล้วนะคะคิดว่ากระจกเหมือนกัน
เออ
อ๋ออย่าง
นะคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
นั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ฉันเห็นด้วยใช่ฉันเห็น
งั้นจัดให้ค่ะทีม
เคย
ด้วยนะ
หญิงเลือก
ดูกลแบบนี้
อ่า
กระจกค่ะ
มาก่อนแล้วนะคะ
ใช่
ได้เลยค่ะ
รู้ก่อนทีมชายซะอีก
ค่ะทีมหญิงบอกว่าพวกเธอรู้มาก่อนแล้วจะถูกหรือไม่เดี๋ยวเราจะได้ทราบกันนะคะ ตกลงนะคะคุณโบนิ่งทำยังไงกันแน่
แม้กระจกจะเป็นเทคนิคที่นิยมในการทำภาพลวงตาครับแต่ว่าผมไม่ใช้ครับคำตอบข้อหนึ่งจึงผิดครับและข้อสองก็ผิดเหมือนกันครับเพราะว่าการใช้เครนนั้นเสียเวลาและอาจทำให้ถูกจับผิดได้ง่ายด้วยที่ถูกต้องจึงเป็นข้อสามต่างหากล่ะครับเอาละครับอันที่จริงแล้วเฮลิคอปเตอร์ของเรามีขนาดแค่หนึ่งเมตรเท่านั้นเองครับและระหว่างที่ผมกำลังทำเป็นยกรีโมทมาบังหน้าจอแบบนี้ทีมงานของผมก็หย่อนเฮลิคอปเตอร์ลงมาแบบนี้ครับนั่นแหละครับคือผมต้องยกมุมบังกล้องดีๆหน่อยครับจะได้ไม่เป็นที่สังเกตไปนะครับนอกจากนี้ผมยังต้องขอบคุณตากล้องมือฉมังอีกด้วยที่ใช้เทคนิคการถ่ายภาพแบบชัดลึกทำให้วัตถุที่ออกมาดูใหญ่และลึกกว่าความเป็นจริง และทำให้เหมือนผมเดินอ้อมได้เทคนิคง่ายๆใช่ไหมครับอย่าเพิ่งหาว่าผมเจ้าเล่ห์เพราะแค่อยากทดลองสนุกๆเฉยๆครับคุณอริชมัน